วิธีการเข้าไลน์ด้วยเบอร์โทรนะครับ เป็นเบอร์โทรที่เราเคยสมัคร หรือเรายังไม่เคยสมัครไลน์ก็ตามกันนะครับผมวิธีการเข้าคือ ขั้นตอนแรกนะ ให้เราเข้าไปที่ไลน์ครับผม แล้วหลังจากนั้นครับกดเข้าสู่ระบบครับผม แล้วหลังจากนั้นครับกดตรงนี้ฮะเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์นั่นเองครับกดไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราใส่เบอร์โทรไปครับผม หลังจากนั้นครับให้เราติ๊กนี่ฮะข้าพเจ้ามีอายุไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีครับ แล้วเราให้กดปุ่มต่อไปครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะบอกว่าเราจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งรหัสยืนยันไปยังหมายเลขโทรศัพท์นี้นั่นเองนะครับผมก็คือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราได้มีการใส่ไปเมื่อกี้นะครับ เราก็กดตกลงไปเลยฮะ แล้วเราก็รอรหัสนะครับผม อ่านี่ฮะมันจะมาแล้วนี่ แปดศูนย์สามสี่เก้า ใช่นี่คือบัญชีของฉันใช่ครับผมก็ตอบไปเลยว่าใช่นี่คือบัญชีของฉันนี่คือในกรณีที่ ผมเคยสมัครอยู่แล้วเนาะนี่คือของแม่บังริดนะเขาเคยสมัครมาแล้วนะครับผมเราก็สามารถกดใช่และนี่คือบัญชีของฉันได้เลยนะครับผม โอเคแล้วเขาก็จะมีให้เรากำหนดรหัสผ่านนะครับผมกำหนดไว้นะ เราใส่รหัสผ่านได้เลยนะครับโอเคเมื่อเรากำหนดรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดปุ่ม next ต่อไปได้เลยเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เข้าสู่ระบบนี่เขาก็ถามยืนยันอีกครั้งเนาะว่าเราเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีนี้ใช่หรือไม่นะครับผมเราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ คุณสำรองข้อมูลประวัติการแชทหรือยังนะครับหากคุณยังไม่ได้สำรองข้อมูลการแชทในอุปกรณ์เครื่องเดิมนะครับโปรดเข้าไปที่ไลน์แล้วก็สำรองข้อมูลเนาะเพื่อเรียกเก็บนะครับผมการแชทไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะก็เลยไม่ต้องสำรองการแชทเนาะแล้วก็กดดำเนินการต่อไปเลยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้สำรองการแชทนี่ก็คือแบบข้อมูลมันก็จะหายไปหมดเนาะไม่ได้สำรองการแชทไว้ให้แม่นะครับผมก็กดข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยครับผม กดข้ามไหมครับ แล้วดำเนินการต่อครับ อนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนได้ไหมได้ครับกดติ๊กไปเลยครับ แล้วกดไปเลยครับ ทำต่อครับเรียบร้อย รอระบบซิงค์ข้อมูลบัญชีนิดนึงครับเดี๋ยวพอครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ระบบไลน์เลย เรียบร้อยครับตอนนี้เข้าสู่ระบบไลน์เล็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือโอนจากไลน์เครื่องเก่ามามาอยู่ในเครื่องใหม่นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ มีแชทมีอะไรเรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วเนาะ ก็สามารถ ใช้งานบัญชีไลน์เก่าได้นั่นเองนะครับผม
บัลลิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค
Amazing!